ก็เป็น
คนเสร็จต้องใช้เม็ดพันธุ์กาแฟ เม็ดพันธุ์ของเชียงราย
ใช่ค่ะ
ที่เขามี
ทาง Akkha Mino ก็ใช้เม็ดพันธุ์เม็ดของเชียงรายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของเชียงราย
ใหม่แล้วก็จะมีภาคใต้ภาคใต้เขาก็พูด
ค่ะ
ก็จะมีกาแฟที่เฉพาะมีอะไรต่างๆเนาะ ที่ปลูกกันเกือบทั่วประเทศ
อันนี้นะคะเริ่มต้นมาจากกาแฟสาร ก็จริงๆแล้วเราต้องมาจากตรงนี้ก่อนค่ะ กาแฟกะลาเสร็จแล้วเราก็มาใช้ลงสีกาแฟที่นี่นะคะ ก็สีตรงนี้ค่ะ ให้เป็นกาแฟสารแบบนี้เนี่ยค่ะ ตัวนี้คือกาแฟสารเสร็จแล้วก็ระดับการคั่วก็อยู่ที่ลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าลูกค้าชอบเปรี้ยวไหมลูกค้าชอบหอมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอากะลานี่คือยังไม่ได้เอาเปลือกออกเหรอคะ
ใช่ค่ะที่
เอาออกมาแล้วก็เอามาเป็นอย่างนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
คือปลูกที่ดอยช้างใช่ไหมคะ
อันนี้ดอยปางขอน
อ๋อดอยปางขอน
กาแฟ
น้องก็อยู่บางขอนนะแล้วก็ลงมาอยู่นี่โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะ
บางขอนก็
ทางน้ำตกขุนกรค่ะ
ขุนกรขึ้นไป
น้ำตกขุนกร
ยังไม่เคย
เดี๋ยวผมจะต้องพานายไป
ค่ะต้องไปเที่ยวค่ะ เพราะว่า
มันก็ปลูกแต่งาน
ของก็เป็น
แต่งานอีเวนต์
ฟังถอนแม่มอน
ใช้งานเยอะ
นี่นะคะ
ปลูกเองเก็บเอง
อันนี้เป็น
คั่วเองเลยค่ะ
จริงเหรอ
ในเชียงรายจะปลูกเป็นอาราบิก้าเลยค่ะกาแฟอาราบิก้าเลย อันนี้คือ
หอมหอม
อันนี้คนชอบกินกาแฟ
ฮันนี่
หอมนั่งดม
ฮันนี่ทีเบอรี่ค่ะ ฮันนี่ทีเบอรี่ก็เป็น
ถ้าเราเรือไปเชียงใหม่เลยนี่จะไม่
top ของกาแฟแล้วค่ะ
เมื่อก่อนเราอยู่เชียงใหม่เนี่ยเรากินของ อาขาอาม่า อาม่าอาขาอาขาอาม่าเรียกก็ไม่ถูก
อาขามาค่ะใช่
อันนี้ชะมด คือคนชอบกิน special เนี่ยก็จะชอบคือตอนแรกเรากินครั้งแรกเราไม่ได้ว่านะเรากินเหมือน จักระแล้ แต่กินไปกินมามันก็จะชินแต่ฝรั่งเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
มันจะชอบเพราะว่าฝรั่งเนี่ยมันจะชอบไอ้อย่างที่มันมีกลิ่น
ใช่
แล้วพี่เนี่ยเป็นคนไวต่อกลิ่น เนื้อแพะเนื้อแกะเนี่ยกินมาได้เลย แบบปุ๊บจะเข้าทันทีเพราะไอ้นี่มันจะเข้าทันทีแพงมากเลย
มากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก่อนพี่ก็อยู่เชียงใหม่อำเภอแม่แตงอะไรพวกนี้เขาปลูกกาแฟ
ใช่
ใช่ไหมป่าแปะ แต่กาแฟป่าแปะเนี่ย
ใช่ จะเป็น
รับไป
ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่นรับไป
เหมาหมดเลยนะคะ
ใช่
จะไม่เหลือให้ประเทศไทยเลย
ใช่ใช่ของดีๆแล้วเราก็แพ็คออกมาเป็นของญี่ปุ่นให้เรา
ใช่ค่ะ
อืม
ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ถุงหนึ่งเนี่ยประมาณ200กรัมหรือว่า250
ใช่ค่ะ มีตั้งแต่200กรัม250ถึง500กรัม
แล้ว200กรัมเนี่ยขายถุงเท่าไหร่ แต่เป็นอย่างดีเลยอ่ะ
จะเป็น อย่างดีเลย230ค่ะ ไม่แพงค่ะที่นี่ขายถูก
เพราะว่าเราปลูกเองเก็บเอง
ใช่ค่ะ
ใช่ ก็รายได้ให้กับชุมชนด้วยรายได้ให้กับพี่น้องชาวอาข่าด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
ปลูกเองคั่วเองเลยเนาะ คุณมินอนเนาะ
อ่าปลูกเองบางส่วนค่ะแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นของเกษตรกรที่อยู่ร่วมกันในเครือข่าย
ค่ะ
ปลูกกี่ไร่อะคะ
ของตัวเองก็มีอยู่50ไร่ค่ะแล้วที่เหลือก็จะเป็นของชุมชน
แล้วส่งไปจำหน่ายที่ไหนบ้าง
ก็จะเป็นโรงคั่วทั่วไปแล้วก็ร้านกาแฟค่ะที่ส่งแล้วก็จะเป็นโรงแรมต่างๆที่ใช้เมล็ดกาแฟของเรา ใช่ค่ะ
โชคดีตรงที่ว่า บริษัทเนี่ยก็เกษตรกรร้านนู้นร้านนี้ขออะไรต่างๆ
ใช่ค่ะ
เกษตรกรรายย่อย
ยาก